สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดีจ้า
ขอกับเฮียยืนข้างนี้เลยค่ะเดี๋ยวสลับเอาสลับเอาพอดีที่น้อย
ว่าพี่น้องคนไทยนะครับช่วงนี้ก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับการทำงานก็ จะยุ่งยากขึ้นนะคนที่หาเช้ากินค่ำรายได้ไม่พอกับรายจ่ายทางท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็เล็งเห็นถึงปัญหาเหล่านี้ได้สั่งการไปยังหน่วยในการที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้มาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในส่วนของกองบังคับการตำรวจนครบาล 9เราก็มีโครงการที่จะช่วยเหลือบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนในพื้นที่โครงการแรกก็คือโครงการอิ่มนี้เพื่อคุณคนไทยไม่ทิ้งกันอิ่มนี้เพื่อคุณเพื่อสู้โควิด -19 ซึ่งนำโดยท่านกัลยารัตนเทพสถิตนะครับท่านประธานชมรมเบญจสัมพันธ์ร่วมกับทางผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญทุกท่านเราได้ดำเนินโครงการนี้มาตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนนะครับดำเนินโครงการมาตลอดเป็นระยะเวลา30 กว่าวันนะครับแล้วก็ท่านผบ.ตร.ท่านได้มอบโครงการรับอาหารฟรีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็นำมารวมกับโครงการนี้นะครับนอกจากนี้ทางอนุกตตรนะครับของบกน. 9ได้ดำเนินการตามกิจกรรมของทางกตร.ที่จะช่วยเหลือสังคมนะครับก็จะมีทางคุณปรีชาประสบผลนะครับประธานที่ปรึกษาแล้วก็ทางชมรมเบญจสัมพันธ์นะครับคุณสิริเวชรัตนเทพสถิตแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มีคุณนกนะครับเจ้าของยาสีฟัน เข้ามาร่วมโครงการเราก็ดำเนินโครงการโดยการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้นะครับที่อยู่ในชุมชนเราเน้นในชุมชนในพื้นที่ของกองบังคับการตำรวจนครบาล 9เรามี 10 สน.ผมได้มอบหมายให้ทางเจ้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ ไปค้นหาผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้เราก็ดำเนินโครงการนี้มาตลอดนะ10 ครั้งจำนวนผู้ป่วยติดเตียง 38 ท่านนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราได้ดำเนินโครงการพร้อมกับแจกอาหารฟรีตามโครงการของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมก็เชื่อว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะไม่ทั่วถึงถึงแม้ว่าจะเป็นเพียง สิ่งของมูลค่าเล็กน้อยแต่ก็น่าจะ บรรเทานะครับเบาบางเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนส่วนหนึ่งนะครับและโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีทางท่าน ปรีชาเองทางชมรมเบญจสัมพันธ์เองทางคุณนกเองนะครับก็คงจะ ดำเนินการต่อเนื่องนะครับผมก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับ การบรรเทาทุกข์จากทางภาคราชการและก็ภาคเอกชนตามที่ศักยภาพผมจะทำได้ครับ